Oh, oh. Just shoot for the stars if it feels right and aim for my heart.
ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนใช้ Google ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็จะมาสอนเนี่ยครับโหลดตัวโปรแกรม ManyCam มีน้องเขาขอมาบอกว่าใน Garena ใช่ไหมครับถ้าใครเล่นจะรู้ว่าเปลี่ยนเสียงยังไง โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google ก็เล่น PV อยู่นะครับ นี่นะครับ เข้า Google เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ไปหาชื่อโปรแกรมแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็เนี่ยครับ ให้เราไปหาชื่อ ManyCam นะครับ M M A N Y ก็จะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ 4.0 นี่นะครับ ให้เราไปที่นี่นะครับ ดาวน์โหลด ManyCam นะครับ โอเค สำหรับทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้นะครับแป๊บนึงครับ ผมขอส่งลิงก์ไปให้น้องเขาแป๊บนึงนะครับนี่นะครับ ก็พอโหลดเสร็จนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะติดตั้งไว้ที่ไหน ก็ให้เรา double click ไปนะครับ double click ไป แล้วก็ต่อไปต่อไปนะครับ อันนี้ทุกคนก็จะรู้โอเคครับ ผมขอข้ามขั้นตอนนะครับ มาสอนวิธีการเปลี่ยนเสียงใน Garena นะครับ ก็นี่นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ไปที่ชื่อห้องนะครับ แล้วให้ดูการตั้งค่าห้องนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ ทั่วไป แล้วให้เราไปที่นี่ครับ อุปกรณ์เสียง ที่จริงมันก็จะเป็นอันหลักเมื่อกี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ หลังจากเพิ่มเสียงนี้เสร็จนะครับ โอเค หลังจากเพิ่มเสียง ตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็พูดได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทักทายน้อง
3 วิน 3 วิน
โอเค
เดี๋ยวคิตตี้ทักทายคนในคลิปหน่อยสิ
ฮะ
ล้อเล่นนะครับ ก็
สวัสดีครับ
ปิดเสียงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณครับ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมครับ
Oh, oh. Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart.